สวัสดีครับนานาตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะครับ ใครรู้แล้วก็ผ่านไปได้เลยนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ นานาสงสัยไหมครับนานาหลายท่านก็สงสัยแหละครับ ทำไม การทำเลือดก้อนเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ เลือดวุ้นเลือดก้อนเขาทำกันยังไงนะครับ นี่ มีเทคนิคน้อยๆนะครับ ส่วนผมใช้เป็นเลือดน้ำนะครับ เลือดน้ำประมาณสี่สิบบาทนะครับ ในถังนี้นะครับ เทลงไปนะครับ แล้วก็ เอาน้ำแข็งนะครับ ประมาณหนึ่งถ้วยนะครับ น้ำแข็งเนี่ย น้ำแข็งนี้ น้ำแข็ง ทั่วไปนะครับ ประมาณ หนึ่งถ้วยนะครับ เทลงไปนะครับ ปิดฝาเข้าตู้เย็นนะครับ ไม่ไม่ได้เข้าช่องฟิตนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ เลือดวุ้นนะครับ เป็นวุ้นนะครับ นี่นี่นี่ครับเป็นวุ้นเลยครับ นี่ สามารถตกได้เลยนะครับ โอเคครับ สำหรับใครที่อยากได้เหยื่อปลากดนะครับ จะตกกดเซเมียงนะครับ ทักเข้าไปในเพจได้เลยครับ มันมานะครับ นานาทุกท่านครับ